เรื่องเล่าของหนูดี โดยนางสาวสิริขวัญสิริธัญกุล โรงเรียนวัดโคกขี้เหล็ก เขตคุณภาพกบินทร์บุรี 1 ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 ค่ะ กลิ้ง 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 เสียงนาฬิกาปลุก หนูดีรีบลุกออกจากที่นอน เก็บเตียงพับผ้าห่มเก็บหมอน มีนัดกับเพื่อนตอน7 โมงเช้า ท้องฟ้ามีเงาเมฆไร้ฝน พี่น้องหลายคนมาถึงโรงเรียน เพื่อนบางคนหยิบสมุดวาดเขียน หลายคนวนเวียนอยู่ข้างสนาม มีเพื่อนหลายคนวิ่งในสนามหญ้า เอ๊ะ ใครเข้ามารูปร่างสูงใหญ่ หนูดีรีบวิ่งไปบอกคุณครู เด็กๆวิ่งกรูหลบหลังครูได้ เสียงเป่านกหวีดเป็นสัญญาณเตือนให้พี่น้องเพื่อนระวังภัยเอาไว้ เชื่อฟังสิ่งที่ครูบอกแล้วให้ออกจากตรงนี้เร็วไว คุณครูรีบปิดประตูล็อกกลอนอยู่ในห้องนี้ก่อนแล้วจะปลอดภัย คุณครูหลายคนช่วยเจรจา คนคุ้มคลั่งยาทุกคนตกใจ ผมแค่ต้องการให้ช่วย ขอน้ำกินด้วยได้ไหมได้ไหม พูดจบร่างก็ทรุดลง เจรจาตกลง ถอยทัพกลับไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ปฐมวัยรู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด ขอบคุณค่ะ